สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมเฮียอาร์มคนรักรถโคราชนะฮะ ครับผมต่อเนื่องเมื่อวานนะที่รื้อคาไว้กับเจ้าภูขาว E33 นะฮะ เราไล่ระบบน้ำไล่อะไรใหม่นะคราวนี้พอดีเห็นเฮียอาร์มเห็นมันมีฟองอากาศนะครับเห็นมีฟองอากาศ มันดันขึ้นมาในหม้อน้ำนะก็เลยสงสัยนะฮะ ก็เลยคุยกับช่างศักดิ์นะฮะก็เลยว่า เดี๋ยวเราตัดสินใจเปิดฝาดีกว่า แล้วก็ถึงบางอ้อครับนี่ฮะ สภาพ ตามที่คาดการไว้นะปะเก็นนะฮะนี่นะฮะ ปะเก็นก็สภาพแบบนี้เลยนะครับ มันขาดนะฮะปะเก็นมันขาด นี่นะฮะขาดแล้วก็มันก็ผุตามอายุนะฮะ ก็เลย นี่ครับเราก็จัดการเปลี่ยนปะเก็นใหม่นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวส่วน ฝาสูบนะฮะ นี่ครับฝาสูบเดี๋ยวเราก็จะส่งให้โรงกลึงเช็คให้นะครับว่าชำรุดไหมอะไรไหมนะฮะต้องปาดไหม นะครับ ก็หมั่นตรวจเช็ครถท่านดีๆนะฮะสังเกตนะครับสังเกตเปิดฝาหม้อน้ำมาสตาร์ทเครื่องรอวาล์วเปิดแล้วสังเกตได้มีแรงดันอะไรออกมาไหม นะฮะ ก็โอเคครับผมเดี๋ยวมีทริค ดีๆความรู้ดีๆอะไรเดี๋ยวจะมาแนะนำนะฮะเผื่อไว้ให้ท่านตรวจเช็ครถที่บ้านนะฮะ โอเคครับผมสวัสดีครับ